สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุทธิพัฒน์สิงห์ธวัฒน์ครับสยามมิราเคิลเน็ตเวิร์กครับนำทุกท่านเข้าสู่คลับชะลอวัย หรือการนำท่านสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาว ย้อนวัยสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวได้อย่างไรกับคลับชะลอวัยของสยามมิราเคิลเน็ตเวิร์ก คลับชะลอวัยประกอบไปด้วย 3 ส่วนที่สำคัญที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้ ค้นพบความมหัศจรรย์ในตัวท่านว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในตัวท่านครับ ข้อที่1นะครับในคลับชะลอวัยก็คือเรื่องของ Music Therapy ก็คือเขาเรียกว่าการบำบัดจิตด้วยดนตรีนะครับ การได้ร้องเพลงการได้เล่นดนตรีแบบง่ายๆนะครับซึ่งเป็นประสบการณ์โดยตรงของผมที่จบด้านดนตรีจากมศวประสานมิตรนะครับนำประสบการณ์ที่ได้เล่นดนตรีได้มีประสบคลุกคลีอยู่กับดนตรีเนี่ยมาบอกมากล่าวท่านว่าความมหัศจรรย์ในตัวท่านว่าท่านสามารถเล่นดนตรีอย่างง่ายๆได้ หรือว่าร้องเพลงง่ายๆได้ร้องเพลงตรงคีย์ได้นะครับ เพราะว่าดนตรีเกิดมาคู่กับมนุษย์อยู่แล้วนะครับในข้อที่ 2 ก็คือ Phototherapy นะครับก็คือ การย้อนกลับความเป็นหนุ่มเป็นสาวโดยการใช้แสงอินฟราเรดในตัวท่านเองนะครับ มันมีนวัตกรรมใหม่ระดับโลกที่เข้าไปกระตุ้น ไปปลุกสเต็มเซลล์ในตัวท่าน ให้กลับมาสร้างสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่า copper peptide มันจะไปกระตุ้น ปลุกสเต็มเซลล์แล้วก็มาซ่อมมาสร้างเซลล์ในตัวท่าน ให้ท่านกลับมาแข็งแรงกลับเป็นหนุ่มเป็นสาว 10-20 ปีเลยนะครับ ในส่วนที่ 3 ก็คือธรรม therapy หรือว่าธรรมะ therapy นี่คือความมหัศจรรย์ของการฝึกสมาธิทำให้จิตใจสดใส ตื่นรู้ทำให้ท่านมีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรง เขาเรียกว่าพ้นจากความทุกข์พ้นจากโรคเสื่อมต่างๆ คนที่ปฏิบัติแล้วก็มีสมาธิที่ดี จะเกิดปัญญาและก็ทำให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงได้เหมือนกันครับ โดยมีพื้นฐานอย่างง่ายๆที่เราจะเข้ามา ให้ท่านได้ค้นพบในคลับชะลอวัยนี้นะครับ และพบกับผมอาจารย์สุทธิพัฒน์สิงห์ธวัฒน์กับสยามมิราเคิลเน็ตเวิร์กกับคลับชะลอวัยนำท่านสู่ความเป็นหนุ่มสาวอย่างไร และพบกันนะครับ